การเป็นครูมีความรับผิดชอบหลายอย่าง เพราะนอกจากการศึกษาแล้วต้องเตรียมเด็กไปสู่อนาคต พวกเราในฐานะครู จะต้องให้ความรู้บ่มเพาะ ให้ความรักและความเคารพกับเด็กของเรา เพื่อให้เขาได้เชื่อมั่นในตัวเอง และเป็นคนที่ดีเท่าที่เขาจะเป็นได้ พระราชดำรัส สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตามที่คณะอนุกรรมการฝ่ายวิชาการได้รับมอบหมาย จากคณะกรรมการคัดเลือกครู ผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี จังหวัดร้อยเอ็ด ให้ดำเนินการประเมินเชิงประจักษ์ ผู้ได้รับการเสนอชื่อ เพื่อรับพระราชทานรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี จังหวัดร้อยเอ็ด ครั้งที่ 5 ปีพ.ศ. 2566 เพื่อประเมินคุณสมบัติเฉพาะจำนวน 2 ด้าน คือเป็นผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์ การเป็นผู้มีคุณูปการต่อการศึกษา ทั้งนี้เพื่อนำเสนอคณะกรรมการคัดเลือกครู ผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจังหวัดร้อยเอ็ด และรายงานผลการคัดเลือกไปยังมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ภายในเดือนธันวาคม 2565 จึงกำหนดลงพื้นที่เพื่อประเมินเชิงประจักษ์ระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 พฤศจิกายน 2565 โดยรองศาสตราจารย์ ดร.กฤชพร นำนาผล อาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ประธานอนุกรรมการฝ่ายวิชาการ คัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจังหวัดร้อยเอ็ด ครั้งที่ 5 ปีพ.ศ. 2566 พร้อมด้วยคณะกรรมการเข้าร่วมประเมินเชิงประจักษ์จำนวน 6 คน
ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร